ภายในห้องโถงบรรพบุรุษเรือนขุนนางเสวียนวู่ นายหญิงเจ้าคะ ท่านคุกเข่ามาหลายวันหลายคืนแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย ได้แต่กินข้าวต้มนี่มันไม่ดีต่อร่างกายเลยนะเจ้าคะ บรรพบุรุษของข้าได้โปรดช่วยอวยพรสามีของข้าจินซวนและลูกชายเซินหลางขอให้ปลอดภัย แล้วได้รับชัยชนะด้วยเถิด บรรพบุรุษของข้าได้โปรดช่วยอวยพรสามีของข้าจินซวนและลูกชายเซินหลางของข้าด้วย นายหญิงเจ้าคะ มีศัตรูมีศัตรูเจ้าค่ะ เอ๊ะ นี่ นายท่านหญิงมีกลุ่มโจรใหญ่โจมตีดินแดนของเราเจ้าค่ะ กูโทฮวนเป็นโจรชื่อดังในเทียนหนานชิง เขามีพวกโจรอยู่หลายร้อยคนในใต้บัญชาของเขา เขานั้นได้ฆ่าผู้คนนับไม่ถ้วนและก่อความชั่วร้ายทุกประเภท ยิ่งไปกว่านั้นมังกรตัวนี้ยังไม่เคยมีใครได้เห็นหัวหรือหาง และไม่มีใครได้เห็นหน้าที่แท้จริงของเขาเลยด้วยซ้ำ พวกเขาเผาฆ่าปล้นสะดมบนพื้นที่ดินของเรา หมู่บ้านหลายแห่งถูกเผา ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากกว่า100คนถูกสังหาร ข้านำหน่วยลาดตระเวนไปต่อสู้กับพวกเขาแล้ว แต่พวกมันมีจำนวนมากกว่า แล้วพวกเรา20กว่าคนถูกจัดการไปหมดแล้ว เหลือข้าคนเดียวที่แยกตัวออกจากวงล้อมได้และกลับมารายงานข่าวเจ้าข้า โชคดีนะที่เจ้าไม่บาดเจ็บในจุดสำคัญ ไปตามหมอมาดูอาการของจินเจี้ยนหนิงเร็วเข้า พวกมันอาจจะฆ่าข้าได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะจงใจปล่อยข้าให้กลับมารายงานข่าว และข้าสงสัยว่านี่ต้องเป็นการหลอกลวงแน่ ข้าเข้าใจแล้วเจ้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ เจ้าคิดว่ามีคนแอบอ้างเป็นกลุ่มโจรงั้นหรือ กูโทฮวนพวกมันคนต้องการล่องูออกจากรูแล้วโจมตีทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก แม้ว่ากูโทฮวนจะเป็นกลุ่มโจรกลุ่มใหญ่ แต่เขาไม่เคยปรากฏตัวในหนูโจ มีอะไรที่เขาต้องการที่นี่งั้นหรือ ต้องเป็นแผนหลอกลวงแน่ๆ พวกมันต้องการล่อข้าออกไป ข้าควรจะไปช่วยชาวบ้านหรือไม่ หรือข้าควรจะปล่อยไปดี หรือจะดีกว่าไหมถ้าส่งทีมทหารม้าไปลาดตระเวนและโจมตีทุกที่ แต่ไม่ต้องต่อสู้แบบเผชิญหน้า ด้วยวิธีนี้ใบหน้าของเสวียนวู่โพ่จะยังรักษาไว้โดยไม่ต้องเสี่ยง ท่านสามีข้าจะทำอย่างไรดี ถ้าข้าออกไปก็จะเป็นตามแผนของศัตรู ถ้าข้าไม่ช่วยพวกเขา ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะต้องตายไปเท่าไหร่ และจะไร้ที่อยู่อาศัยกี่คน ผู้ที่ถูกฆ่าอาจจะมีลูกหรือคนที่รักอยู่ จินมู่หลานเจ้าเป็นอะไรไป ถ้าเจ้าไม่ไปช่วยเจ้าก็ไม่มีคุณสมบัติปกครองดินแดนนี้ แม้ว่าข้าจะลืมแต่เมื่อถึงเวลามันจะจดจำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ข้าจะนำทหารม้า300นายไปช่วยเหลือชาวบ้านของเรือนเสวียนวู่เหลือคนมากกว่า700คนให้ท่านดูแลเรือนเสวียนวู่พ่อ ได้แม่จะเก็บไว้ไปนำชุดเกราะมา พี่สะใภ้ข้าขอไปกับท่านด้วย เซินเจียงน้องชายของเซินหลาง เซินเจียงฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทุกวัน และจินไห่ จินซ่ง มู่หลาน เสวียนบู้ และจินฉีหญิง ต่างก็สอนวิชาการต่อสู้ให้เขา แต่ก็ยังไม่พบศิลปะการต่อสู้ที่เหมาะสมกับเขามาระยะหนึ่งแล้ว เขานั้นถือได้ว่าเป็นเพียงมือใหม่เท่านั้น ไร้สาระจริงๆ เจ้าอยู่ที่นี่ปกป้องพ่อแม่ของเจ้าซะ พี่สะใภ้ข้าฝึกวรยุทธ์มาครึ่งปีแล้ว ข้ารู้ว่าข้าทำมันได้ นี่ไม่ใช่การขอร้อง นี่คือคำสั่ง หรือข้าจะอ่อนแอเกินไป ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ทหารม้า300คนรวมตัวกันแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม นายท่านข้าจะไปต่อสู้กับท่านด้วย เจ้าบาดเจ็บอยู่ เจ้าไปรักษาตัวเองซะ อาการบาดเจ็บของข้ามันไม่สำคัญ ข้าเห็นพี่น้องของข้าถูกฆ่าโดยสัตว์ร้ายเหล่านั้น ด้วยตาของข้าเอง ถ้าข้าไม่ไปความแค้นนี้คงไม่อาจลืมเลือนได้ ได้ เอาล่ะ พวกเราพี่น้องจะฆ่าศัตรูด้วยกัน ออกเดินทางได้ งดงามมากเคลื่อนไหวบริสุทธิ์และไร้ที่ติ มู่หลานเจ้าควรจะเป็นภรรยาของข้า แต่น่าเสียดายที่เจ้ากลายเป็นภรรยาของเซินหลาง และตอนนี้เจ้าต้องกลายเป็นม่ายแต่สิ่งที่น่าเสียดายกว่าคือ เจ้าชายต้องการเจ้า ล่อเสือออกจากถ้ำได้สำเร็จ เชือก ตะขอ และเครื่องมืออื่นๆพร้อมหรือยัง เรียบร้อยแล้วขอรับ ท่านพ่อของข้าสั่งให้ข้าไปเอาสิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยราคาใดก็ตาม ออกเดินทางหากใครขัดขวางไม่ว่าจะเป็นใคร แม้แต่ซูเปยเปยก็สังหารได้หมดซะ รับทราบ ปรมาจารย์ชุดดำ100คนจากเจิ้นหยวนกำลังเดินทางไปยังเรือนเสวียนมู่โพ่ ห่างออกไปกว่า10ไมล์ ข้าควรจะไปทางไหนดี ถนนเส้นไหนที่นำไปสู่เรือนขุนนางเสวียนมู่ ทางหญิงหยุดฝึกฝนกระบี่ดาวตก และหลี่เฉียนชิวอาจารย์ของเขาได้เตรียมเทคนิคดาบใหม่สำหรับเขาแล้ว อย่างไรก็ตามทักษะดาบชุดนี้ยังเป็นเพียงเหมือนหยกชิ้นหนึ่ง หลี่เฉียนชิวกล่าวว่าหากเขาวิเคราะห์อาจจะใช้เวลานานกว่า10 ปี แต่มีคนหนึ่งที่สามารถวิเคราะห์ได้ในเวลาอันสั้น และบุคคลนั้นคือเซินหลาง มันยากเกินไปไม่เพียงแต่ระบุถนนยากเท่านั้น แต่ข้ายังพบกับพวกอันธพาลอีก3ระลอก ข้าอยากจะขอให้ท่านอาจารย์นำทาง แต่ท่านอาจารย์ก็ไม่สามารถบอกข้าได้ และเขาทำหน้าหวาดกลัว ข้าไม่รู้จริงๆว่าเรือนเสวียนมู่น่ากลัวขนาดไหน แผนที่นี้มันอะไรกันเนี่ย ข้าจะไปถามใครดี สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คืออาจจะพบกับโจรได้มากกว่าเดิม หลังจากที่เขาสังหารพวกโจรไป3ระลอกแล้วนั้น พวกโจรอีก10กลุ่มต่อมาก็ตัดสินใจที่จะไม่มา ท่านอาจารย์บอกว่าเมื่อเจอทางแยก2ทางให้เลือกทางขวา ถ้ามี3มันให้เลือกเส้นทางตรงกลาง ตอนนี้มีทางแยก3ทาง งั้นข้าจะเลือกเส้นทางตรงกลาง ไป ไป ทางเหยียนผู้โง่เขลาในที่สุดก็เลือกทางที่ถูกต้อง ทางซ้ายไปที่เมืองซวนหวู ทางขวาไปที่เมืองหลานซาน และตรงกลางนำไปสู่เรือนเสวียนวู่